มาค่ะเพื่อนๆ มาเลย มาเลยวันนี้ พรุ่งนี้ก็จะเป็นวันสุดท้ายเมนู แต่วันนี้เมนูดูสิคะ ตุ๋น ตุ๋น ตุ๋นไก่นะคะ ตุ๋นเนื้อไก่ แล้วก็ เขาจะจัดมาอย่างนี้นะคะ ทุกวัน แล้วก็จะมี แกง นะคะ แกง แกงพะแนง แกงแดงไก่ แล้วก็มี ผลไม้นะคะ ผลไม้น่าทานเมนู เมนูของโรงแรมนะคะ เขาจะจัดมาทุกวันวันนี้เมนู แต่บางครั้งก็มา ทำดีค่ะ เขาก็จะอุ๊ย แถม Snack Jack spring roll สามชิ้นเล็กๆมาด้วย นะคะ เมนูตุ๋นไก่เขาแต่ทำน่าทานมากเลยค่ะ นะคะดูสิ อุ้ย sunset แล้ว อาทิตย์กำลังจะ บรรยากาศข้างนอกกับเมนู นะคะ เดี๋ยวกำลัง sunset แล้ว ถ่ายย้อนมาเลยค่ะ นะคะ ก็แถมด้วยผลไม้ ผลไม้ตามฤดูกาลผลไม้ นะคะ แล้วก็น้ำส้ม ทางโรงแรมก็จะจัดเตรียมบริการ สามมื้อเช้ากลางวันเย็นตาม ตามทางโรงแรมให้เลือกเมนูนะคะเพื่อน นะคะ เมนูน่าทานไหม ตุ๋น ตุ๋นไก่เนื้อตุ๋นไก่นะคะ เมนูน่าทานเนาะ โอ้ยทำไมน่าทานจังมีผักด้วย แล้วก็มีแกง แกง มัสมั่น นะคะ น่าทานไหมล่ะคะ หืม หิวแล้วมาเลย นะคะ บริการดีดีโรงแรมห้าดาวนี่ นะคะ สุดยอด พรุ่งนี้วันสุดท้ายในการกักตัวแล้วก็ ฟังผลแล้วก็ วันมะรืนนี้ก็ออกแล้วค่ะ ดีใจมากมาย มาทานกันเลยค่ะ หอม หอมเตะจมูกแล้วนี่ มาเพื่อนมาเป็นกำลังใจ พรุ่งนี้วันสุดท้ายค่ะ ในการกักตัวนะคะ กับเมนูดีๆ ดูสิ นะคะ บ๊ายบายเพื่อนมาทานข้าวกันมา